สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้วันที่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดวันเสาร์แล้วครับคุณผู้ชม วันนี้ อ้าวมาแล้วอยู่ไหนเล่า อ๋อทีมงานอยู่ไหนไม่รู้ได้ยินแต่เสียงคุณผู้ชม พอดีวันนี้ทีมงานเริ่ม เริ่มฉลาดนะคุณผู้ชมนี่ มาเอายางก้อนลง จากถ้วยซะก่อน เออเข้าท่า แล้วก็ กรีดยางไปด้วยเลยเออแบบนี้เข้าท่านะได้เขาเรียกว่าอะไรท่านผู้ชม ได้เงินสองทางเออดีนี่ อันนี้ก็เป็นยางนะเดี๋ยวก็เอารวมๆไปนะนี่ดูคุณน้อง <laughs> เอาลงก้นถ้วยเพราะว่าวันนี้จะเอาไปจำหน่ายแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ไม่รู้จะ ได้เมื่อไหร่นะครับเพราะได้กี่บาท เอ่อได้เมื่อว่าเมื่อวานนี้ขายไปยี่สิบหกบาทครับที่จังหวัดน่านอำเภอเมืองแต่วันนี้วันเสาร์นี้ยังไม่รู้นะคุณผู้ชม นี่คุณน้องก็กรีดยางไปด้วยนะคุณผู้ชมดูดู ก็ ฝนมันจะเข้าวันนี้นะคุณผู้ชมตอนบ่ายๆนะครับตอนบ่ายๆฝนจะเข้า ผมก็ น้องๆก็รีบกรีดยางซะก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกคุณน้อง ว่าฝนจะเข้าตอนบ่ายให้มารอ รอหยอดกดนะครับเสียดายเพราะว่าฝนตกไปสองหา แล้วก็ กรีดยางไปแล้วก็ฝนตกใส่ ถ้วยยางก็เลยไม่ได้น้ำยางไหล น้ำยางไหลลง ห้วยลงภูเขาหมดเลยคุณผู้ชมวันนี้นะ นี่บรรยากาศ เราก็เอารถกระบะมาแล้วเดี๋ยวเราคงจะจัดเตรียม รถแล้วก็เอาผ้าใบใส่ไปนะฮะเนี่ยคุณน้องก็เอายางก้อน ถ้วยมาวางให้เป็นจุดเป็นจุดเงี้ยโอ้ท่านผู้ชมดูดูหน้าหนาวเนี่ยนะ กรีดยางในดูครับมันได้เกือบครึ่งถ้วยแล้วผมว่ามัน เข้ามาประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่ดูนะ นี่ครับโอ้โหวันนี้นะ นี่ผมก็ยังไม่ได้เอาฮอร์โมนมาพ่นเลยนะครับ เวลาผมก็น้อยเกินไปครับงานมาเยอะคุณผู้ชม เพราะผมทำสวนยางอยู่ที่อำเภอเวียงสาอีกครับเมื่อวานนี้ก็ไป ขับเครื่องบินเล็กนะครับที่อำเภอเวียงสา <laughs> ตัดหญ้า <laughs> พูดให้มันเท่ขับเครื่องบินเล็ก นี่บรรยากาศตรงนี้นะครับคุณผู้ชม วันนี้ก็ ผมก็ไปดูโกโก้ด้วยนะโกโก้สุกหรือเปล่าถ้ามีโกโก้สุกเดี๋ยวผมจะเอาโกโก้ไปด้วยนะเดี๋ยวผมแต่งเนื้อแต่งตัวใส่รองเท้าบูทครับเพราะว่า ใส่รองเท้าแตะไม่ไหวครับเดี๋ยว เท้าไปทิ่มอะไรบางอย่าง คุณผู้ชมเดี๋ยวผมคงจะลาคุณผู้ชมไว้ตรงนี้แล้วครับเดี๋ยว เราไปดูว่าวันนี้เราจะได้ยางกี่บาทนะครับ ก็อย่างน้อยๆขอให้ได้คนละ สองพัน ก็พอแล้วครับวันนี้นะ อ่าขายทั้งหมด สี่พัน ก็ถือว่าแฮปปี้แล้วครับวันนี้ ไม่คิดมากแล้วครับเพราะขอให้มีเงินใช้ไปเดือนนี้ไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจครับสำหรับ เกษตรกรสมัครเล่นนะครับ